ใครกำลังหารถมือสองอยู่นะ ตอนนี้มีรถเข้าเยอะมาก เริ่มต้นแสนกว่าบาทก็มีแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่ามีรถอะไรถ้ารถหรูก็มีนะ อันนี้ 9,000 โลนะ GLA 200 AMG ตัวใหม่นะฮะ 9,000 โลเองคันนี้นะ แล้วก็มี GLA เนี่ย1,439,000นะ แล้วก็ X3 คันนี้ 60,000 โลนะ ได้ X3 สีขาว รถมือเดียวป้ายแดงขับเคลื่อน 4 ล้อ 60,000 โลนะ ฟังดีๆ 2014.15 เอาไป 799 พอนะ อันนี้ได้ไมล์น้อยมากๆนะ แล้วใครแบบอยากเบาๆนะมีนะ Vios 219,000 นะฮะ แล้วก็จะมีนี่ เห็นแดงๆไหม199,000ครับ เอามาเติมให้แล้ว โอ้โห ได้ขับรถที่แบบ SUV คันใหญ่อะผมว่าคุ้มนะนิสสันจุกปี 14 แท้นะ อาจจะวิ่งเยอะหน่อยนะครับ 185,000 โล แต่ว่าผมขาย199,000เนี่ย อย่าคิดเยอะ ผมขายตามสภาพครับ เพราะว่าเอาราคาเบาๆมาให้ เอาแล้วก็มีนี่เข้าใหม่ เพิ่งมาเลยยังไม่ตั้งราคานะกำลังคิดอยู่ว่าจะตั้งแสนกว่าบาทดีไหมนะ อันนี้เป็นซิตี้ปี 13 นะ ตัว V ด้วยสีขาววิ่งเยอะหน่อยประมาณ 190,000 โลนะฮะ แต่เดี๋ยวขอไปคิดก่อนว่าจะราคาเท่าไหร่เพราะว่ายังไม่ล้าง เนี่ยเพิ่งเข้าเมื่อกี้เลยนะ ก็เลยขออัปเดตหน่อยเพราะตอนนี้มันเย็นแล้ว ผมขอทำคลิปสั้นๆแล้วกันมาดูพีอูด พีอูดเนี่ยตอนนี้ผมตัดใจแล้วมีเยอะเอาไป 299 นะ พีอูดวิ่งแค่120,000ปี 2013 เป็น minor change แล้วรถแบตเตอรี่ลูกใหญ่เปลี่ยนแล้วนะแต่ถ้าเกิดจะเอาตัวท็อปก็มีตัวท็อปจะแพงกว่า 40,000 ตัวท็อปแพงกว่า 40,000 นะหลังคาซันรูฟ ตัวนี้ก็ ไมล์แค่ 100,000 โลนะพีอูด แล้วนี่ฮะมินิคูเปอร์699 699,000 บาท ไมล์ 40,000 โลนะครับรถที่ผมขายเนี่ยไมล์ 40,000 โลรถศูนย์แท้บวกกับปี 16 แท้ สีเดิมโรงงานรถศูนย์มินิแท้นะฮะทรง 3 ประตูเอาไปขับเล่นๆ 699 นะ ไม่คิดเยอะนะ ราคาแบบนี้แบบไมล์น้อยด้วยมาต่อ โหนี่โอ้ยวัยรุ่นถูกใจวัยรุ่น FK 5 ประตูไมล์ 50,000 โล มือเดียวป้ายแดงสีดำสดๆ แบบนี้นะ โอ้โห 699,000 บาทนะ ได้ 50,000 โลคันนี้อาจจะสูงหน่อย แต่ว่าคุณภาพแบบ สุดๆอ่ะ 50,000 โลหาไม่ได้นะ มีอะไรอีก นี่เหมือนป้ายแดงครับยาริสเอทีฟไมล์หมื่นโล 10,000 กิโลเมตร คุณ ตัวนี้เป็นรุ่นพรีเมียมด้วย เราใช้งานมาแค่ 1 ปี ถ้าผมจะไม่ผิด 1 ปี 6 เดือน ปีกว่าๆนะอะ รถพรีเมียม warranty ศูนย์ยังเหลือ ใช้น้อยหมื่นกว่าโล ข้างในเนี่ยนะ เป็นเบาะหนังสีดำพวกระบบเตือนออกนอกเลนเตือนการชนกล้อง 360 องศา ตัวนี้มีมาให้ คือเป็นรถเล็กที่ออปชั่นโคตรเจ๋ง เรือนไมล์ดิจิตอล นะ แต่ถ้าเกิดคนอยากได้ประหยัดน้ำมันช่วงล่างดีก็ Mazda 2 ดีเซล Mazda 2 5 ประตูดีเซลตัวนี้ 2020 ถ้าจะไม่ผิด 20 เนาะ หายากนะ ป้ายแดง 799 ตอนนี้ผมขายอยู่ 479,000 เป็นดีเซลมือเดียวนะครับ เป็นทรง 5 ประตู ออปชั่นไม่ธรรมดานะ รู้สึกจะมีกล้องรอบคันตัวเนี้ยนะ ออปชั่นดีเลยนะ เป็นทรง 5 ประตูด้วยนะ มีอะไรอีกแคมรี่ 200,000 กว่าบาท ปี 2011 แท้ๆนะครับ 2.0G ไมล์แค่ 130,000 โลสีดำ ไมล์น้อย ปี 2011 ไม่เก่ามาก แต่ราคาเนี่ย 299,000 บาท ผมลดให้อีก 20,000 บาทนะ รีบมาเอาเลย Hyundai H1 ครับ โฉมใหม่ 2019 วิ่ง 90,000 โล รถมือเดียว ผมตัดใจขายนะ 859,000 บาท ผมบอกเลยว่าราคาเนี้ยเท่ากับโฉมปี 17 18 เลย ราคานี้ Deluxe นะครับ ตัวท็อป โฉม Deluxe ตัวท็อป เอาไป 859 ครับ จะเอาทุนคืนนะ อันนี้บอกตรงๆนะ กำไรผมเนี่ยไม่เหลือแล้ว ฮุนไดเนี่ยพูดกล้าสารภาพเลย แต่ว่า อยากขายฮะ จะเอาหมุนเงินครับ จะหมุนเงิน นี่ GLC 43 ครับ โอ้โห 2,599,000 บาทนะ ป้ายแดง 4.99 ล้าน ตัวนี้เป็นคูเป้ ตัวแรงสุดของ GLC นะ 390 แรงม้า facelift นะครับ ไมล์ 50,000 โลมือเดียวนะ อันนี้อะไรฮะ CX-5 ครับ โอ้โห คันนี้เหนื่อยมากเลยอ่ะ เอาเท่าไหร่ดี รถมือเดียวเองนะ เป็น 2.0 SP ตัวท็อปปี 17 คันนี้ไมล์แสนโลพอดีเป๊ะ เข้าศูนย์ตลอด เอาไปซะ 559,000 ไม่มีกำไรละ 559,000 ตัวท็อปนะ ป้ายแดง1.6 ล้าน อ้าว นี่ก็มีอีกคันนะ Mazda 2 ดีเซล ใครชอบ 4 ประตูบ้าง Mazda 2 4 ประตู 2020 ตัวนี้เนี่ย โอ้โห 30,000 โล มือเดียวป้ายแดง Skyactiv D นะครับ เป็นโฉม Minor Change แล้วนะ ป้ายแดง 780,000 790,000 นู่นแหละ แต่วันนี้ผมเอา 499,000 บาท คันนี้ 30,000 โลนะ อย่างนี้เลย โคตรใหม่ Corolla Cross สีแดงแป้นแปด ไมล์น้อย 60,000 โล ตัวซันรูฟอ่ะ ตัวท็อป Hybrid Premium Safety นะ โอ้โห 60,000 โล ปี ตัวนี้จำปีไม่ได้อ่ะ ปอนเท่าไหร่นะ
ผมก็จำไม่ได้
เออ
21 ป่ะพี่
จำปี เออ จำปีไม่ได้เดี๋ยว 60,000 โล เอาราคาไปก่อน 799 นะ Corolla Cross นะ น่าจะปี 21 นะตัวนี้ อันนี้ดีเซลเอาอีกแล้ว อยากขายอีกแล้ว X1 ดีเซล M Sport 2018 แท้ๆ ตรวจเกรด A อยู่แล้วนะฮะ 20D M Sport ตัวนี้เนี่ย โอ้โห 899 คงต้องลงอีกสัก 20,000 แล้วกันนะ ฝาท้ายไฟฟ้า ไมล์น้อยนะ 90,000 กว่าโล คันนี้ 90,000 กว่าโลครับ นะ M Sport ด้วย ปี 18 GLC ครับ 250D 4MATIC AMG ตัวท็อป หลังคาซันรูฟกล้องรอบคัน เดินรอบเลย ไมล์ 110,000 โลครับ อันนี้ก็ตัวท็อป SUV ปี 2018 แท้ๆ อ้าว สวยนะ ตัวท็อปด้วยนะ เอาไปเท่าไหร่ 1,559,000 บาทครับ นะ เป็นเครื่องดีเซล นี่ก็เป็นไมล์70,000 โล GLA 200 ปี 2018 มาเดินรอบคัน 5 ประตู ฝาท้ายไฟฟ้า 70,000 โล สีดำครับ เอาไป 800,000 ตอนนั้นจะโป๊นะ899 นะผมขายอยู่ เอาไป869,000 นะ ลดราคาไป นี่ เอาผ่านไมล์70,000 โล 2019 เป็น SRC Package 4 Wheel อ่ะเดินรอบคัน ตัวนี้บอกเลยว่ามีชุดแต่ง LX Mode นะครับ สีดำเงา รถมือเดียวป้ายแดงนะ วิ่งแค่ 70,000 นะ เป็นไฮบริดนะครับ ดูกันชนหน้า ถ้าเป็นคิ้วกันชนหน้าแบบนี้นะ ทรงนี้นะคือตัว SRC ตัวท็อปของไฮบริด 4 Wheel นะครับ เบาะดำมิกกี้เมาส์ เอาไป 2,299,000 นะ ปกติไม่ใช่ราคานี้นะ ไมล์70,000 โลผมตั้งนู่นน่ะ2ล้าน5กว่านู่น ตอนนี้ผมลงราคาหมด อันนี้ CLA 200 นะ ตัวนี้รู้สึกว่าวิ่งแค่ 30,000 โล facelift ด้วย โอ้โห สีดำ facelift วิ่ง 30,000 โล เอาไป 859,000 บาท นี่คือราคาที่ผมตั้งนะ สนใจยังไงลองมาคุยกันดีกว่าเนาะ ตัวนี้นะจำต้นทุนไม่ค่อยได้แล้ว เอ้า 7ที่นั่งราคา 699,000 บาท ใครหาอยู่ 70,000 โล ตัวท็อปนะครับ 2.4 EL นะ CRV 7 ที่นั่งนะฮะ 2017 มือเดียวป้ายแดง โอ้โห 699 ถูกนะ คุ้มนะ 7 ที่นั่ง แล้วช่วงล่างดีอยู่แล้ว CRV นะ อันนี้ไปยัง ยังไม่พูดใช่ปะ Z4 โอ้โห นี่ เศรษฐีมาซื้อรถผมหน่อยเร็ว5ล้าน2อะป้ายแดง วิ่ง 20,000 โล สีเทาด้าน Frozen Grey สีเดิมนะครับ ไม่ได้ไป wrap สีนะ สีเดิมทั้งคันนะ โอ้โห ตอนนี้หายไป 2 ล้านกว่า เหลือ2ล้าน9แสน9หมื่นนะ ราคามาคุยกันเปิดประทุน M40i เนี่ยบอกเลยว่าเครื่อง 3,000 V6 นะ เป็นตัวที่แรงสุดของ Z4 นะ นี่คือตัว rare item ป้ายแดง5ล้าน2ไปเช็คได้ 5 ล้านต้นๆเนี่ยแหละ ตอนนี้เหลือ 299 นะ หายไป 2 ล้านกว่าบาท เบาะแดงข้างใน มีคันไหนครับ นะมาดูกันต่อนะ ก็น่าจะประมาณนี้ A 200 A 200 AMG ฮะ ป้ายแดง2ล้าน3ครับ AMG คือตัวท็อปนะ A 200 ตัวนี้บอกเลยว่าสีเทาเข้มๆ ไมล์แค่ 80,000 โล เป็นรถที่หน้าตาเหมือน CLS อ่ะ เหมือนลูกพี่เขาอะนะ แต่ราคาโคตรเบาเลย ราคา 1 ล้านกับอีก 59,000 บาท 1 ล้านกับอีก 59,000 บาท 1,059,000 บาทนี่ถูกนะ ถูกกว่าป้ายแดงเกินครึ่งนะ แล้วมาดูรอบคันหน่อย โอ้โห ดูดี ทรงดีด้วย ทรงคูเป้ด้วยนะ ไฟทงไฟท้าย ปลายท่อคู่โครเมียม กันชนท้าย AMG เฮ้ย ไม่ธรรมดานะ นี่ภายในนี่จอยาวแล้ว พวงมาลัยแบบใหม่ โอ้โห ดูดี มีไฟ ambient light เบาะนี่แบบทรงสปอร์ต ปรับไฟฟ้าคู่หน้า เฮ้ย ออปชั่นดีนะ เอาไปเท่าไหร่ 1,059,000 บาทนะ ก็ยังไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตรถกันต่อนะ ฝากติดตามร้านโยรัชดา by คุณแบงค์นะครับ ก็ผมชื่อแบงค์เองนะ โทรมาที่เบอร์ 087 440 8888 นะครับ ยินดีต้อนรับครับ